เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับผมก็เรียกว่าวันนี้มาอัดคลิปนะครับมาช้านิดนึง ยังไม่หายดีนะเพื่อนๆนะน่าจะประมาณวันศุกร์น่าจะได้เจอกันใน stream นะครับก็ ช่วงนี้ก็พยายามพักผ่อนนะฮะกินยาแล้วก็ง่วงทั้งวันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวนะครับ monster ใหม่ที่ผมเพิ่งได้มาเนาะเป็น monster ห้าดาวนะครับที่หลายๆคนบอกว่าพี่ตัวนี้มันเล่นยากไม่เก่งนะครับผมลองไปปั้นมาแล้วทุกคนเดี๋ยวจะมารีวิวแล้วก็เล่าให้ฟังเนาะว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับใครที่แบบลังเลเนี่ยลองดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างมาก่อนนะครับว่าคุณเนี่ยจะปั้นหรือไม่ปั้นนะครับหรือว่าเออ เดี๋ยวลองไปดูวิเคราะห์ก่อนดีกว่านะอ่ะนะครับตัวนี้นะครับน้องเลียมนะครับผมเลียมเรือทนแล้วนั่นนะครับกับ skill ของเลียมนะฮะเออก็ตัวนี้เป็นสายโจมตีนะครับสิ่งที่ผมเปิดได้ทีแรกผมใครที่ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับแบบเฮ้ยนี่ก็ธาตุมืดนะฮะ เปิดมาเป็นธาตุน้ำโอเคเลียมก็เลียมนะครับลองปั้นดู นะครับเพราะว่าอยากได้ damage หมู่ธาตุน้ำอยู่แล้วเนาะตัวนี้สายโจมตีนะครับนั้นเลเวลสี่สิบ base เอช พี เก้าพันสามร้อยเก้าสิบ Attack เก้าร้อยนะครับโอ้ Attack สูงนะสูงกว่า monster ห้าดาวตัวอื่นนะครับที่เป็นสายโจมตีเหมือนกันตัวนี้แค่แปดร้อยเองนะครับผม เห็นไหมน้อง damage ตั้งเก้าร้อยนะครับ defense หกร้อยสิบห้า speed หนึ่งร้อยสองนะครับปลุกมาเนี่ยได้อัตรา crit rate เพิ่มขึ้นไปสิบห้านะครับก็เหมาะกับตัว damage นะว่า speed ใช้ได้นะครับปลุกมา crit rate เนาะก็จะได้ทำ rune ง่ายขึ้นนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดู skill กันก่อนดีกว่านะครับ skill แรกนะเป็นการโจมตีศัตรูสองครั้งนะครับก็คือเป็นการตีศัตรูเป้าเดียวด้วยกันสองครั้งนะครับแต่ละครั้งเนี่ยมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ติดห้าม heal เป็นเวลาสอง turn นะครับ อัพเต็มนะครับผมก็จะเพิ่มขึ้นเป็นเป็นยี่สิบ ก็จะมีโอกาสห้าม heal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง เอามาทำไมเนี่ยห้าม heal นะเอามาเป็นเกาะแตกหรืออะไรยังดูดีกว่านะครับอ่ะ skill ที่สองนี่ครับ skill นี้เป็นการโจมตีแบบหมู่นะครับผมแล้วก็โจมตีศัตรูทุกตัวนะครับเรียกว่าสองครั้งด้วยนะครับโดยแต่ละครั้งเนี่ยจะมีโอกาสเจ็ดสิบนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่ทำให้นะครับไม่ได้รับเอฟเฟกต์เสริมพลังครับผมก็คือ buff ปีกแดงครับผมแล้วก็ เพิ่มนะครับโอกาสที่จะโจมตีฉลับเป็นเวลาสอง turn พูดง่ายๆก็คือติด Glancing กับห้าม buff สอง turn นั่นเองนะครับปริมาณความเสียหายนะก็ขึ้นอยู่กับ เอช พี สูงสุดของศัตรูนะครับยิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งโดนแรงนะครับท่านี้ อัพเต็มนะครับผมเรียกว่าเพิ่ม cooldown เนี่ย อัพเต็มเรียกว่าลด cooldown สิเนาะอัพเต็มลด cooldown นะครับเหลือสาม turn เท่านั้นแล้วก็ บวกเข้าไปอีกพลังเอฟเฟกต์ครับยี่สิบกลายเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจริงๆเนี่ย monster ห้าดาว skill เนี่ยผมขอตินิดนึง คือมันเป็นห้าดาวทุกคนนะครับ skill มันควรจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากถ้าเกิดเราอัพเต็มมันไม่ควรเก้าสิบแบบนี้นะไม่โอเคเลย นะครับ skill ที่สามนะครับ skill ultimate นะครับหากมีศัตรูสามตัวขึ้นไปนะครับ จะทำการโจมตีหมู่นะครับผมก็คือโจมตีทั้งหมด แต่ถ้าเกิดเหลือน้อยกว่าสามตัว ต้องอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจนิดนึงนะครับว่าหากมีศัตรูเหลือน้อยกว่าสามก็คือสองลงไปนะครับสามตัวนี้ยังไม่นับว่าเหลือน้อยกว่าสามนะครับเพราะว่ามันเท่ากับสามนะครับเพราะผมไปลองมาแล้วนะครับถ้าเหลือน้อยกว่าสามตัวนี่ก็คือสองตัวหนึ่งตัวนะครับจะทำการโจมตีเป้าหมายที่เลือกครับผมหกครั้งนะครับแต่ละครั้งเนี่ยก็จะเพิ่มความเสียหายตามสัดส่วน เอช พี ของศัตรูพูดง่ายๆก็คือเลือดเยอะยิ่งโดน damage แรงนะครับแล้วก็ทำการ slow นะครับศัตรูเป็นเวลาสอง turn นะครับผมอัพเต็ม cooldown เหลือแค่สี่ turn นะครับอ่าอันที่ leader นะครับผม leader คือเพิ่มพลังโจมตีนะครับให้กับพวก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น lead all นะใช้ใน arena ก็ได้ guild war ก็ได้นะครับใช้ได้ทุกที่เลยนะครับผมเดี๋ยวมาดู rune กันดีกว่า rune เนี่ยผมใส่เป็น Swift กับ Will นะครับหลายคนอาจจะใส่ rune อะไรก็ได้นะครับเน้นเน้น damage ผมอยากได้ให้มันออกตัวก่อนนะครับเพราะว่าผม จะเอามาลองศาสตร์นะครับเออลองเล่นทีมศาสตร์ดูนะครับผมทำเลยใช้เป็น Swift นะครับเนี่ย Swift attack เนาะ แล้วก็ crit damage นะครับแล้วก็ attack rune ที่แนะนำนะครับก็ยังจะมี rune เนี่ยครับอาจจะดูเดือดก็ได้ถ้าเกิดคุณอยากได้ turn บ่อยๆเล่นรัวๆนะครับแต่ rune ต้องแน่นนะถ้าเล่นดูเดือดนะครับ พิฆาตก็ได้นะครับผมโทสะก็ได้เนาะหรือ stun ก็ได้นะครับแนะนำประมาณนี้นะครับ rune อื่นไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับมาดู artifact กันบ้างนะครับผม artifact เนี่ยนะครับอ่า artifact artifact นะครับถ้าเกิดว่าคุณทำ speed สูงก็ใส่แนะนำเป็น damage ตาม attack นะครับ เนี่ยครับ damage ตาม attack หรือว่า skill สอง crit damage skill สาม crit damage เพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็นะครับ attack นะ ตรงนี้นะครับ damage จาก attack ได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเกิด speed สูงๆเนี่ยก็ damage ตาม speed นะแต่รู้สึกว่า attack จะคุ้มกว่านะเพราะว่าตัวมันไม่ได้บอกนะว่าตีแรงตาม speed นะครับผมโอเคนะครับประมาณนี้นะครับ stat ประมาณนี้ไปเดี๋ยวไปลองให้ดูนะครับเอาในไหนก่อนดีล่ะ ถ้าผมไปลองใน ฟาร์มไฟมอนเหมือนรอบที่แล้วครับมันจะเห็นผลยากนะเพราะว่า มันน่าจะตายเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมขอรีรีกระดานก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวพาไปลองดูนะเดี๋ยวหาบ้านเข้าสักบ้านหนึ่งให้ดูนะครับ โอ้จะเข้าแต่ละบ้านก็ยากเหลือเกินทุกคนเงื่อนไขมันเยอะครับ เออนะฮะสรุปว่าหามาหนึ่งกระดานยังไม่เจอเลยนะครับ มีใครมาตีแล้วมั้งเราแก้แค้นได้ไหมเนี่ยโอ้โหหินน้ำนี่ขนมเลยนะบ้านเมื่อกี้ บ้านนี้เหรอ บ้านนี้อาจจะไม่ค่อยไหวนะลมเยอะไปหน่อยนะครับ บ้านนี้ไหมอ่ะบ้านนี้แล้วกันนะครับบ้านนี้แล้วกัน ผมพาไปดูบ้านนี้แล้วกันเนาะ อันนี้ง่ายสุดละมีสามตัวนะครับ มามาถึงก็ อ่ะเดี๋ยวมาดู skill กันนะครับ อันนี้มีสามตัวนะเพื่อนๆนะ มีอยู่สามตัวนะครับ ถ้าเราตีตรงนี้นะครับ มันจะตีหมู่นะครับ แล้วก็ damage ก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่อ่ะนะ อ่ะเดี๋ยวผมลองให้ดู เนี่ย มันก็จะตีแบบนี้ทุกคน แรงไหม จริงๆริวมันก็ควรตายไปแล้วด้วยนะ เออ นะครับ อ่ะ แล้ว skill นี้นะครับ ดูไม่ยังให้นะครับ ก็ อืม ไม่แรงเท่าไหร่นะ เออ นะครับ อารีนาบอกก่อนเลยว่า ที่แรกตั้งใจปั้นมานะครับ แอบผิดหวังนิดๆเหมือนกันนะครับผม เพราะว่าถ้าใครที่มีคิเมล่าน้ำอ่ะนะ ผมรู้สึกว่าคิเมล่าน้ำอ่ะ ไอดี ไอดีก่อนนะเนี่ยผมเคยมีนะ สมัยที่ผมเคยเล่นเองมาตั้งแต่ก่อนโดนเมียลบไอดีครับ รู้สึกว่ามันแรงกว่าเยอะเลยนะเพื่อนๆนะ เออ นะครับ skill damage ไม่แรงเท่าไหร่เลยนะ เอาตรงๆเลย โอ้โห โดนเรียบร้อย ยังไม่ได้ออกเลยเนี่ย stun ไหม stun ไป ให้ได้เล่นหน่อย อ่ะนะครับ เดี๋ยวดู ดู skill นะครับผม ลองดู skill เพื่อนๆ เนี่ย <laughs> คือ skill เบาจริงเลย เอาจริง เบานะ skill เบานะ ไม่ได้แรงเลยนะครับ หรือว่า rune ผมไม่แน่น อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะพาไปดูในการใช้งานซิกวอลกิววอลนะผมลองไฟมอนเฮลให้ดูแล้วกันเนาะ ทีหนึ่งนะฮะไหนล่ะ ตัวนี้นะครับผม <laughs> ผมมีธาตุลม เออ ธาตุลมผมเติมแพ็คไปนะ แพ็คการันตีห้าดาวเนาะ รู้สึกว่าธาตุลมมันเก่งไว้ อ่ะ อันนี้นะ skill หมู่ อ่ะ เฮ้ย ฟาร์มไฟเฮลได้ทุกคน เฮ้ย เราเจอแล้ว เราเจอที่ใช้งานมาแล้ว <laughs> ให้งาดาวบางทีมาฟาร์มเฮลเนี่ยนะ ใช้โฮมุนคุดน้ำก็ได้มั้งนะพ่อหนุ่ม โอ้โห เรียบร้อยเป็นไงล่ะทุกคน ฟาร์มเวลาดีไหมสิบเก้าวินะครับ เออ ผม ผมเจอที่ใช้งานแล้วครับเอามาฟาร์มไฟมอนเฮลนะ มี skill หมู่สอง skill เพราะว่าศัตรูเหลือเยอะกว่าสามตัวถูกไหมอ่ะ ลองอีกรอบแล้วกันนะ ท่ามันเท่มากเลยนะ ดูดิ ดู damage ดู damage นี่เป็นไงล่ะ เร็วไหมล่ะ เดี๋ยวมันจะฟันธรรมดาทีนึงนะ เพราะว่า skill ผมไม่เต็มนะครับ ถ้าเต็มเนี่ยมันก็อาจจะใช้ท่าสองเลยนะ แต่เรื่องจาก skill ไม่เต็มเนาะ มันก็อาจจะเรียกว่าฟาร์มช้าปกติหน่อยนะครับ โอ้โห แม่งฟาร์มไฟมอนยังตีไม่ตายเออเนี่ยครับ damage ประมาณนี้ทุกคนนะ ใครอยากเอามาฟาร์มก็แนะนำว่าโฮมุนคุดดีกว่านะครับ มาเดี๋ยวลอง guild war ครับ guild war เนี่ยผมตีไปแล้วนะ เดี๋ยวผมไปลองบ้านเพื่อนให้ดูนะครับผม บ้านเพื่อนวันนี้ผมขอ คนนี้แล้วกันนะ จินโฮโน่นะครับผม ก็ stream อยู่เหมือนกันนะ เพื่อนๆก็ไปติดตามกันได้นะครับ มา ขอบ้านจินแล้วกัน เพราะบ้านจินเป็น speed ไง ทีม speed เราจะลองเล่นแบบ speed ดูนะครับ เดี๋ยวผมลอง skill ให้ดูนะเพื่อนนะใครอยากดู skill สองก่อนนะดูเน้นๆเลยนะครับ skill สองนี่ควงมาเพี้ยเพี้ยเข้าไปครับ โอ้ติด buff ดูติด buff ครับเพื่อนๆไม่มีใครตายเลยนะ skill สองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู skill สามกันเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าให้ดูอีกรอบนะครับ เล่นอีกครั้งอ่ะ ผมก็พยายามจัด rune ที่แบบว่ามันเล่นได้แล้วนะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยจัด rune แบบ crit dam สองร้อยสี่สิบ attack พันหกแต่ speed ช้าๆอันนี้มันก็ไม่ได้เล่นถูกไหมผมก็เลยคิดว่าเออทำ rune มาทั้งทีก็เอาแบบ rune ที่แบบมันพอจะเล่นได้นะครับเนี่ย แล้วดูสิ่งที่ปั้นมานะทุกคนนะเนี่ย เนี่ยทุกคนสาดใครไม่ตายเลยนะครับผม <laughs> อนาถจริงนะฮะอ่ะ เดี๋ยวจะหาว่านะครับเดี๋ยวจะหาว่าผม ผมรังแกน้องนะทุกคนไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าไอ้รังแกไอ้เจ้าตัวเนี้ยไม่ใช่ว่ารังแกน้องจินนะ เดี๋ยวเพื่อนอาจจะหาว่าแบบเฮ้ยพี่มันแรงหรือเปล่าพี่เล่น ไม่แรงเองหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวลองดูมังกรไฟนะครับเดี๋ยวลองดูมังกรไฟ แต่ rune มันคนละเซตแหละเนาะแต่ว่า rune มันก็ใกล้เคียงกันนะครับมันก็ไม่ได้ห่างกันเยอะนะ อ่ะดูมังกรไฟเพื่อนดูมังกรไฟนะทุกคนนะ อ่านี่ damage ที่มังกรไฟทำครับ <laughs> คือ damage แรงโคตรต่างอ่ะ นี่ครับผมก็เอาเป็นว่านะครับสรุปการใช้งานแล้วก็ rune artifact นะครับที่ทำมาให้ดูก็ ใครอยากปั้นมาเล่นสนุกสนุกด้วยความเท่ของตัวละครก็ก็ปั้นได้ครับแต่ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ up skill เล่นเท่าไหร่ นะครับส่วนใครที่คิดว่าดองไว้ก่อนนะเผื่อว่า patch หน้ามีการปรับ buff skill ขึ้นมานะก็ก็ดองก็ได้ครับผม นะก็ลอง test ให้ดูแล้วนะครับ damage ประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่าไม่แย่นะเนี่ย เออดูดิ speed ร้อยสิบเก้าอ่ะนะครับ attack พันแปด crit rate แปดสิบห้านะส่วนใหญ่จะ crit อยู่แล้วนะครับแล้วก็ crit damage ร้อยสี่สิบสี่นะครับแม่นก็มี จริงเอา rune ตัวอื่นตัวนี้ไปใส่ตัวอื่นดูดีกว่านะนะครับ รีวิววันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับน้องเลียมนะครับเลียมเหลือทนแล้วนั่นนะครับผม เออผมก็เหลือทนกับพี่เลียมจริงๆนะฮะ วันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ BLUECHANEL ด้วยนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ